โอ้โหครับทุกคนเห็นแล้วถึงกับตะลึงเลยทีเดียว นี่สถานีรถไฟฟ้าหรือลานจอดเครื่องบินกันแน่ครับทำไมมันใหญ่อะไรขนาดนี้ เห็นแล้วถึงกับตะลึงเลยทีเดียวนะครับโอ้โหมันใหญ่มาก แล้วก็ดูอลังการมากหรูหรามากครับทุกคน คลิปนี้ผมจะพาทุกคนเข้าไปดูบรรยากาศข้างใน แล้วก็ดู บรรยากาศข้างหลังนะครับ บอกเลยว่าเห็นแล้วกับตะลึงเลยทีเดียวนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศทั้งด้านในและด้านหลังกันดีกว่านะครับ ว่าจะใหญ่ขนาดไหน
สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยว ผมจะพาทุกคนมาเดิน ดูบรรยากาศข้างในสถานีรถไฟนะครับสถานีใหญ่นี่ ผมจะพาเดินไปนู่นเลย ไปตรงนี้ดีกว่า อัพอัพเฮ้ย ทางออก เฮ้ยทางเข้าดีกว่าไปทางเข้า
โอ้แสดงว่า
นี่ไปหมดนี้เขาอาคารจอดแล้วจร เบิ่งครับโอ้ นี่แหละครับทุกคน ขาวใหญ่ ไปได้หมด มีนบุรี ที่นี่คือสถานีใหญ่มีนบุรี คันตรงนี่ไปก็จะเป็นไปนี่ก็จะเป็นมีนบุรีครับรามอินทรา <laughs> คันตรงคันล้างนี่ไปก็จะไป เอ บางกะปิ บุรีบางกะปิ เข้าในเมืองนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วโอ้เป็นไรครับ เบิ้งเอาโลดครับนี่เลยครับประเทศไทย อืม เบิ้ง เบิ้งเอาโลด ไปขึ้นมาโลด เฮ้ยอยู่กูพามา นี่ขึ้นบันไดเนี่ย เสียกูเนี่ย พูดนะข้างล่างก็มี มีนบุรี ขับรถ แมน กูไม่เคย
ที่เราเชื่อมไป
เออมันเชื่อมตรงนี้ ไปลองขึ้นไปเบิ้ง ทางเข้าสถานี อุ้ย ทางเข้า โอ้มีหม่องปิดอ่ะเบิ้งเอารถ เข้าไปเบิ้งปะ
อ๋อมันมีเซ็นเซอร์ขึ้นไปเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแล้วเดี๋ยวพอมีเซ็นเซอร์ปุ๊บมันจะขึ้นไป
เต้ มึงต้องหลบดู
ถึงแล้วถึงแล้ว
อุ้ย หรูเกิน มันขึ้นเร็วแท้
ถึงแล้ว
มันขึ้นเร็วแท้
คุณรู้ว่ามันบ่เปิดปกติมันจะต้องเห็นเป็นเซ็นเซอร์แล้วก็เปิดไป
มันคือเร็วแท้ครับ ลองดู เอา ฮึบ โอ้เร็วครับวะ มาแม่มาแม่ นี่ อยากได้คลิปหลายเอา อัพมาไหมอัพ วูด อู้ลิฟต์ยังเร็วแล้วก็ยังบ้านนอกเขากรุงเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องเออ เออ ดู เอา อัพคืนนะแม่ เบิ่งครับเด็กบ้านนอกบ่กล้าขึ้นลิฟต์ <laughs> ดูครับ เด็กบ้านนอกเขากรุงอะ <laughs> อู้ใหญ่มากครับทุกคนอันนี้จะเป็นอาคารจอดรถ มีลิฟต์ด้วยตรงนี้ข้างบนนี้จะเป็นสถานีครับจะเป็นสถานี ตรงนี้จะเป็น สถานีจอดรถที่จอดรถแล้วก็เดินขึ้น ไงครับ เบื้องอรรถโอ้ ไงครับ ครั้งแรกเนี่ยกูเคยมาได้เนี่ย
แสดงว่ามันต้องมี
มาแล้วคุณรถไฟอะ
ซื้อตั๋ว
อลังการงานสร้าง
อ๋อแสดงว่ามัน
สถานีมีนบุรีฮะ
เขาต้องรอเวลาอันบ่เขาไปข้างกันเถอะ
เออต้องรอไอ้อันนี้ออกไปก่อน
อ๋ออ๋อมันเป็นรถโยกไปโยกมาเฉย
เอานี่เข้ามา เออ มาแล้วมาแล้ว
ๆตัวนี้โยกออก ตัวนี้โยกเข้า
อืม อ๋อลมก็เย็นว่ะ ไปแฟชั่นก็ได้นะครับ ไปแฟชั่น
บ่แสดงว่าไอ้
แต่ว่ากูบ่กล้าขึ้นกูย่านหลง
ไอ้รถตัวนี้คือรถเอียง รถตุ๊กน้อย
เดี๋ยว
เนี่ยรถคันน้อย
รถพนักงานมั้ง
บ่แม่นรถพนักงาน
เข้าอุโมงค์แล้วครับรถไฟฟ้า นี่เลยครับเป็นไงครับอู้เจริญ เจริญสุดๆฝั่งนี้เข้าฝั่งนั้นออกนี่ ฝั่งนี้เข้ามาฝั่งนั้นออก ดูครับทุกคนฝั่งนี้เข้าฝั่งนั้นออกมาแล้ว
อ๋อฝั่งนั้นต่อไปไปไปทางไหนวะ
ฟังนั้นออกไปสุวินกูน่าจะไปฟังคุณละ
สุวินทวงศ์
เออ มันก็ที่อ้อมละมั้งกูก็ไม่เคยขึ้น สถานี เดี๋ยวเข้าไปดูโรงจอดรถเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไป ข้างบนนะครับไปดูข้างบน อู้ใหญ่จริงๆครับทุกคนดูดิ รีวิวกันให้ชัดว่าประเทศไทยเราเนี่ยมันไปไกลขนาดไหนแล้วนะครับทุกคน โอ้ดูสิครับ พระเอก เอ็ม วี อ่ะคุณนะ บริการ เวลาให้บริการอาคารจอดรถแล้วจรตีห้าถึงตีสอง ชั้นหนึ่ง โอ้ครับ ตู้รับอัตโนมัติโอ้ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินไป นู่นนะอัพเดี๋ยวกูย่างพานี่ก็เด้อ ล็อกกูที่นั่นแหละ สุดไหมครับทุกคนดูสิ อ่ะมาอีกแล้ว โอ้ นี่นะครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเนี่ยที่หลังจากที่เขาทำเสร็จแล้วผม มาชมเนี่ยนี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับทุกคนดูสิ นี่เป็นครั้งแรกเลย ลงจอดยศก็ยศเริ่มลิ้นพันกันละ กว้างมาก รถก็เยอะนะครับดูครับ <laughs> ไปแล้วครับ ใหญ่ไหมครับสถานีนี่สถานีมีนบุรีนะครับ สถานีมีนบุรี เดี๋ยวพาชมด้านหลัง มาดูด้านหลังเนี่ย นี่ครับ นี่ครับประเทศไทย ที่กำลัง จะเจริญขึ้นไปอีกนะครับรถไฟฟ้าเนี่ยมีทุกทุกสีครับอ่ามีทุกสีเลย มีทุกสีเลยนี่บรรยากาศข้างหลัง นี่ข้างหลังจะมีที่จอดรถมอไซค์ด้วยนะครับ แต่ว่า เหงื่อผมเริ่มออกแล้วนะ แต่ว่า น้องผมอยู่นู่นครับ นู่นรับลมอยู่นู่น <laughs> เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ย เดินเดินไปดูตรงนี้นะครับเดินไปดูตรงนี้บรรยากาศตรงนี้แล้วก็เดินกลับมานะครับ นี่โรงเรียนมอเกษมครับเป็นโรงเรียนที่ผมจบตรงนี้เองโรงเรียนมอเกษม มอเกษมร่มเกล้า เดี๋ยวขออนุญาตตัดไปเลยดีกว่าแล้วก็ไปยืนถ่ายตรงนู้นเลย นี่ทุกคนตรงนั้นจะเป็นที่พักของผมนะครับนะ ที่พักผมที่ผมเดินมาจากตรงนี้แหละ โอ้โห นี่เป็นระบบ เป็นระบบนะครับทุกคนเนี่ยเข้าออก ปลอดภัยนะครับ ที่เก็บ ก็นู่นเห็นหัวรถไฟนู่นน่ะ หัวรถไฟ โอ้ มีที่บ่อน้ำนะครับตรงนู้น จะเป็นคลองแสนแสบอยู่ตรงนู้นนะครับคลองแสนแสบ ตรงนั้นจะเป็น หอพักมหาลัยนะครับหอพักนักศึกษา หอพักนักศึกษา อลังการนะทุกคน ที่เก็บ ที่เก็บหัวรถไฟ สุดยอด อลังการงานสร้างจริงๆ เป็นไงครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยว ผมจะพาทุกคนเนี่ยเข้าไป ถ่ายตรงสถานีนะ เข้าไปถ่ายตรงสถานีข้างบนเลยนะครับทุกคนแล้วก็พอ <laughs> ถ่ายให้ดูแค่นี้แหละครับนี่แหละครับ เจริญเจริญเจริญมีแต่เจริญขึ้นไปข้างหน้า ไม่ได้ด้อยพัฒนานะพัฒนาเรื่อยๆนะครับทุกคน แต่พัฒนาแบบ ไม่หยุดไม่หย่อนนะครับพัฒนาเรื่อยๆยังมีอีกหลายสถานีนะครับที่ยังไม่เสร็จนะครับ ที่ยังไม่เสร็จเลย กล้องวงจรปิดก็มีและมีทุกมุมเลยทุกคน นี่กล้องวงจรปิดเห็นละ นี่แหละครับ อู้ รุ่นน้องผมอยู่นู่นครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงสถานีนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหน ข้างบน มาแล้วครับรถไฟมาแล้ว เออ มันเข้าไปไม่ได้นะครับมันต้องใช้บัตรต้องหยอดเหรียญก่อนเข้าไปนะครับทุกคน เฮ้ยลืมไป ลืมไปลืมไป
มึงก็ย่างไปไกลเนี่ย
อัพ
มึงก็ย่างไปไกลเนี่ย
มันเข้าไปบ่ได้มันต้องใส่บัตรมันต้องหยอดเหรียญก่อนค่อยขึ้นไป
แมน
กูลืม
เขา
<laughs>
เขาต้องซื้อบัตรแล้วก็ค่อยขึ้นไปได้
เออ
นั่นล่ะ
กูลืม เออเบ็ดเสร็จแล้วไม่ได้ขึ้นไปนะครับทุกคน เนี่ยก็ให้ดูแบบนี้แหละครับ <laughs> เบ็ดเสร็จแล้วไม่ได้ขึ้นไปนะ โอเคครับทุกคน อย่างเงี้ยล่ะมีลิฟต์ อันนี้เป็น ข้างล่าง
ถ้าเราออกตรงนู้นเลยดีกว่า
ฮะ
งานออกของงานอะไรเงี้ย
เออ เบ็ดเสร็จแล้วไม่ได้ขึ้นไปนะครับทุกคนมันต้อง ซื้อบัตรขึ้นไป ให้ดูแค่นี้แหละ ทาง ทางเข้าอยู่นี้นะครับทางเข้า สถานีมีนบุรี กูลืมเลย กูลืมกูลืมว่าต้องซื้อบัตรขึ้นไป สถานีมีนบุรี ห้ามจำหน่ายสินค้าหรือวางตั้งหรือตั้งวางสิ่งของบริเวณนี้เด็ดขาด ที่จอดรถจักรยานก็มีนะครับนี่เป็นสถานีอีกสถานีหนึ่งนะทุกคนเนาะ สถานีนี้ ใหญ่เหมือนกันนะ ไม่ได้ไม่ได้ออกไปนะ เออ สุดยอด โอเคครับทุกคนครับ ได้เห็นอ่าสถานีมีนบุรีครับสถานีใหญ่ นี่ครับทุกคน สามารถไปแฟชั่นได้ไปไปได้หมดครับไปได้หมด หลายเส้นทางมากครับเป็น อย่างกับใยแมงมุมครับ ตรงนั้นจะเป็นบางกะปิแล้วก็เข้าในเมืองรัชดาอะไรเข้าได้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นแฟชั่น เส้นสายไหมอะไรนี่แหละ เยอะเลย ทุกคน โอเคครับ วันนี้ผมมารีวิวให้ดูแค่นี้นะครับ สถานีมีนบุรีรถไฟฟ้ามีนบุรีครับ อลังการงานสร้างไปอัพกลับ ไป โอเคครับทุกคนนี่ทางออกอย่างนี้ โอเคครับถ้าชอบครับก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวพาเดินชมวิวไปเรื่อยๆ ผมก็ต้องเดินแล้วก็ไปตรงนี้เดินออกไปแล้วก็เข้าไปที่พักเลย อากาศเย็นมาก สะพานรถก็ยังไม่เสร็จนะครับยังทำต่อเนื่องนะครับมีพนักงานทำต่อเนื่องอยู่ไม่ต้องห่วง อันนี้คือรอบรอบนอกนะครับไม่ใช่ในเมืองนะครับในเมืองเขาพัฒเขาเขาพัฒนาแล้วแหละ เหลือแต่นอกเมืองนี้นะครับที่กำลังทำบางที่ก็เสร็จบางที่ก็ยังไม่เสร็จก็ทำเรื่อยๆนะครับทุกคนก็ทำเรื่อยๆเลย เหมือนฝนจะตกเลยครับ บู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  โอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมต้องออกทางเดิม ออกทางเดิม อ๋อย่างเลย <laughs> กูย่างเลยทางออก กูย่างเลยทางออก